ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพสมุทรโศกเชฟก็เจ็บหนักหนา โบยบินมาหากินตำลงน้ำจากในคำในป่าหวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ๋ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบ้านดอนที่ละลองด้วยปลายลิ้น ยุงมันนาสภาโซฟินรักแท้รักถิ่นไม่ปรับเป็นเปลี่ยนแปลง เปรียบผู้หญิงเหมือนกับยุงบางคนมัวสูงไปด้วยสีแสงแต่งตัวยศตาและคำแพงตลบตะแลยิ่งกว่าตัวแม่ก็ชอบ ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพกับปากทะเล็บหมดเด็บและสลอนยุงมันนาดีกว่าในพระนครรักผู้หญิงบ้านดอนที่ฝันนครในเมืองกรุงเจ้า ขอบคุณสำหรับบัตรธรรมดาเป็นอย่างสูงนะครับผม ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพสมุทรโยกเชฟก็เจ็บหนักหนา โบยบินมาหากินตำลงน้ำจากในคำในดาวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ๋ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบ้านนอกที่ละลองด้วยปลายลิ้น ยุงมันนาสัมภาโซผิดรักแท้รักถิ่นไม่ปรับเป็นเปลี่ยนแปลง เปรียบผู้หญิงเหมือนกับยุงบางคนหัวสูงไปด้วยสีแสงแต่งตัวยุตาและกำแพงตลบตะแลยิ่งปัตแม่ก็ชอบ ยุงเอ๋ยยุงกรุงเทพตาปากทะเล็บหมดเด็บและสลอนยุงบรรณาดีกว่าในพระนครรักผู้หญิงบ้านดอนดีกว่านครในเมืองกู ขอบคุณอาจารย์ออดเฟสเป็นอย่างสูงนะครับผม ปัดอะไรต่อนะ ไม่รู้
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับบัตรธรรมดาธรรมดาใช่ไหมหนุ่ม
อ่า พี่หนุ่มช่วยหน่อยพี่หนุ่มช่วยหน่อย
อ่าจบไปนะครับกับผลงานเพลง Mosquito Bangkok นะครับอ่า
อะไรนะอีกรอบได้ไหม
Mosquito Bangkok หรือว่ายุงกรุงเทพนั่นเองนะครับ
อะไรวะ
เออ
ทำให้มันไฮโซไปนะ
อ่า ทำให้มันไฮโซทำให้เหมือนเราเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าจริงๆแล้วเราพูดได้แค่นี้ <laughs> อ่ะนะครับหมดรอบกันไปแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่า
ครับ สำหรับงานคืนนี้นะครับนะครับเราก็มีนะครับสรุปงานเทศมหาชาตินะครับสรุปงานเทศมหาชาติศาลา
เงินรวมบริจาคใช่ไหม
นะครับใช่ครับศาลาบ้านไร่ภูมินะครับในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ยอดทำบุญนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนนะครับ สองหมื่นสามพัน แปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ
แปดสี่ห้าแน่นอนซื้อเลยตรงๆแน่นอน
ไม่ใช่ <laughs> โดยแยกนะแยกรายการดังนี้นะครับ เงินทำบุญโรงครัวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็เงินทำบุญนะครับ พระสวดมนต์นะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็เงินทำบุญนะครับสำหรับซองซองช่วยนะครับ
ครับผม
สี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ การเทศ สิบสาม กันนะครับและไล่คาถาพันนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
โอ้พอดียังเหลือเลยจ้างเราได้อีกสองคืนเลยพอดีเลย
นะครับ <laughs> นะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับผม ครับนะครับยอดขายบัตรนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ สี่พัน นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอการรายงาน
แล้วตอนนี้ก็นะครับไม่ขายแล้วนะครับสำหรับสำหรับบัตรนะครับไม่จำหน่ายแล้วนะครับ
ฟรีทั้งคืนเลยตอนนี้
ครับตอนนี้ได้ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ
ก็มีผู้ใจดีเบาเหมาไปอีกมากมายครับมี
นะทางคณะกรรมการบอกว่าไม่ขายแล้วไม่ขายบัตรแล้วนะครับ
ฟรีตลอดงานเลย
ครับผม
ก็ยังมีคนเหมากันมานะครับอีกหลายใบทีเดียวนะครับมีผู้ใหญ่บุญมาครับสี่สิบใบครับแล้วก็ ประธานชุบยี่สิบใบ ผู้ใหญ่วิชัยครับบ้านไร่ภูมิครับอีกสิบใบครับผมแล้วก็ อบตไพโรจน์นะครับสิบใบ กำนันวิเชียรครับอีกสิบใบครับ คุณทองล้วนอีกสิบใบครับผม
ครับ
แล้วก็คุณบุญช่วยแย้มศรีอีกสิบใบ คุณชไหนดีดีตโนดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอ่านผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอีกสิบใบครับขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับช่วงนี้
เป็นบัตรเหมาในรอบบัตรเหมานะครับผม นะครับไปอยู่กับบทเพลงร่วมสมัยแล้วกันนะครับ
ครับผมอาจจะมี
เริ่มกันเลยครับกับโอเค